ตลาดกูสิตายเดี๋ยวเอามือบักหล่อมา
ขอเสนอตอนกินหมูกระทะกับครอบครัว
เออมัน
เด้อเด้อเด้อ
บอกเขาบอกให้ซื้อปลายโหลดเฮา
เรากำลังสิไปเฮียนจีนได้นี่ มาไทยทองหล่อ
เขาบอกให้ซื้อปลายโหลดเด้อว่ะ
ออก เก่งลนเลย
ต่างเนาะ
อืมร่างก่อนสองหัวหั่นแหละ
ตอนนี้เขากำลังกะเคียมกำลังเฮ็ดดากินตอนแรกเนาะเขามาล้างผัก มาตัดผักอีก เน้นผักกินผักหลายๆเนาะทุกคนมันจึงดีต่อสุขภาพ
เพราะยังดูชีวมุนมาแต่ว่าพอแหละ
ปิดหม้อได้ไหมหมกเพชรจึงทายมา
แล้วแล้ว
ให้หมักน้ำมันให้หมักซีนให้หมักนมเลือกกินเลยนี่เรากำลังกินค่ะเอาผักมาใส่ก่อน
กินของเจ้าสีไม่ได้ปะเนี่ยนี่นะออโต้
ตีนเพิ่นเพิ่นบ่มีบ่อนไว้
โอ้เก่งอะล
ว่าแซ่บก่อนลูก
ี แซ่บยกโป้น้ำ
ยกโป้แน่
เยี่ยมก่อน
เยี่ยม
ยกโป้ให้แม่นุ้ยแน่ตั้น
คือนี่อีก
น้อยใจอีกเลยตอนอร่อยนี่ยกโป้นี่
แซ่บอร่อย
ยกยิ้มแน่ ยิ้มโผ
วูดี้กินโซดู
อย่ากัดมือกูละกันแล้ว
ว่าฝนตก
เอาเอาน้ำตุ่ม
ไปเลยแม่ม
โอ้ยสุกอยู่บ่เลย
ไปแป๊บซี่ได้ไหมอีนี่
หาเลือกตัวสุกๆดิ เออขวนแจวเยี่ยวเยี่ยว แซ่บส่งกระขาด
จะมาเจียวหลายแท้
ห้าลาสามตุกสี่รอปิดมันไม่รอ
สำหรับเพิ่นเฮ็ดเข้มเฮ็ดดีเด้อ
ใช้ได้สิ้นละถิ่มลงเด้อ
กูอยากเฮ็ดเพราะกูหาบ่มีเงินกูทำตลาดกูสิตายนี่เอามือบักหล่อมา
บะ
เออ มันจับมือมาแล้วมันบอกนี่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 มันบอกกูเลยมันคันติติ
เออ
เออ
ท่าน หล่อกินโซ
เออ
ว่ามันฮ้อน มันฮ้อน โอ้มาโซดู iPhone 13 Pro Max
โอ้ยจะเย็นเหรอวะ
ถ้าหมุนหมุนทางหน้าดู หมุน หมุนเลย
ซื้อเลขยังซื้อในใจ
เด้อเอามากินโซหรอ
ไปซื้อกับปูนี่
มันอยากมาแต่พอซื้อในใจ
ปูกับหนู
คือบริน้ำโซ่ นักล่าง
เขาบอกให้ชื่อ
ถ้าบอกเขาซื้อล่างละ
เด้อ
บ่มีไผชื่อวะเขาบอกให้ชื่อปลายโหลดเฮา
เด้อเด้อเด้อ เรากำลังสิไปเรียนจีนได้นี่เดือนเก้านี่นี่ฮาว
เขาบอก
ซื้อบางทีนี่เด็ดเนาะซะ
มาทาทองหล่อ
เขาบอกให้ชื่อปลายโหลดเฮาเด้อวะ
พอมึงเบิด หกสิบพัน
อืมฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ทั้งแขวทั้งหน้าผาก มาเต็มสุด
กินโซวินนี่กินโซ
บอกกล้าบ้าง
มือแรกกับเมียมาลัดใส่หนานะโมแม่นกวดแบบมาลัดใส่บาทจะสี่โมงโมแบ่งกวด
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมฮอต
คือว่าลืมลงผ่านจะบงชื่อคันมาผ่านหนานะคะสองคน
อันนี้คือเจไลเนาะเราเลี้ยงมื้อนี้
ใส่หมด
เออ
ใส่หมดบาทนะ
กินก็ได้มันตื่นเลย
ดูประเทศไทยไปเขาไปซ้ำเขา
ก็มา
หมอ หมอภาษาจีนเนาะเอาว่าภาษาจีนโซ่หน่อยไหม
หลายหลายหลาย ซึมซึมมาละโอ้ยก็พ่อเลยตี้นะถ้าเราคอยคิดเขาเจ้าก็ว่าเสียงนี้
น่ะ เออ นั่น เอาชื่อมา
หาซื้อหลายหลายหลาย
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้สิบ่เห็น
เอา
อยู่แถวดับเพลิงไหน
อ้าวบอกคือ เออ อยู่ใช้ตลาด
เอฟเฟกต์
เอาบอกสั้นอยู่ใส่ไม่เลยค่ะป้า
บ่เห็นแล้ว
ไปรีบรีบเททายคอมเมนต์
บ่เห็นแล้วเห็นก่อนบ่เห็นแล้วเห็นดู
แล้วก็แล้วก็เต้น
มันกะบ้าแล้ว
บ่เห็นแล้ว บ่เห็นแล้ว
เออ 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 เออ
เด้อ
อืมเหี่ยสดชื่น
อะไร
One, two, three, let's go!